สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาดูนะ ปลูก ปลูกถั่วฝักยาวครับผมนะ
แตงกวา ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไร ไม่ได้ฉีดยา
นะ ปลูกง่ายๆปลูกไว้กินเองนะครับผมนะ
ขยับมาดูใกล้ๆหน่อย เห็นไหม
นี่นะถั่วปลูกเองครับปลูกเองกินเองครับผมนะ ฝักใหญ่มากเลยครับผมนะ
อืม ค่อยๆ
ดูนะฝักใหญ่มากเลยนะครับ
เอานิ้วนิ้วชี้
นะ ปลูกเองกินเองครับผมนะดูสวยมากเลยนะครับ
เส้นนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะเอาไว้ฝักเดียวเอามามันก่อนเอามาทำพันธุ์เส้นเล็กๆเอง ข้อเคสไม่สวย
ถ้าเป็นฝักใหญ่ที่สุดเราจะเหลือไว้ทำพันธุ์นะครับผมนะนี่ครับไว้เก็บเมล็ดครั้งต่อไปนะครับ
นี่ไว้ ทำพันธุ์
เนี่ยฝักใหญ่มากเลยนะครับ
นี่เอาไปเอาไปให้ลูก
จะให้มันไว้ให้มันแก่แล้วก็เอาเมล็ดไปตากแดดนะครับ แล้วมาปลูกครั้งต่อไปนะครับ
แต่มันเส้นนี้ไม่
เราไม่ต้องไปซื้อ ไปซื้อเมล็ดนะครับผมนะพอซื้อเมล็ดถุงห่อแล้วก็สิบห้ายี่สิบบาทนะครับผมอันนี้เรา
หนึ่งสองสาม
ไว้ฝักที่มันสวยๆที่สุดเลยนะ
เจ็ด เจ็ดฝัก
ไว้ทำพันธุ์นะครับผมนะ
อันนี้น่าจะสิบบาทนะเนี่ย
เพราะเวลาปลูกก็จะใช้เมล็ดปลูกเอานะครับ ใช้เมล็ดปลูก
นี่อันนี้ ได้อีกสองวันเก็บได้แล้วมันจะ
นะ ที่ปลูกมากี่เดือนแล้วเนี่ย
ไม่รู้
นะ
กี่เดือนนานอะปลูกผักนาน
อ่าปลูกมาประมาณเดือนกว่าครับผมนะ
เดือนสองเดือนนะ
เดือนกว่าๆได้เนี่ยดูครับ
ข้างบนนี้ต้องอันนี้ต้องไปขึ้นเลยตัดตัดตัดลูกมันไม่สวย
ดูนะ ดูทำค้างครับทำค้างกับไม้ไผ่นะครับผมนะ
ลูกไอ้ข้างบนน่ะลูกสวยอยู่
ทำค้างด้วยไม้ไม้ไผ่นะครับ
มันต้นนี้มันไม่สวยมันกลายพันธุ์แล้วถั่วต้นเนี้ยมันไม่สวย
ดูนะ ดูทำค้างครับผมนะ ใช้ไม้ไผ่ง่ายๆครับผมฮะสานไม้ไผ่ง่ายๆเองนะเนี่ย
นี่แตงแตงกำลังติดลูกฝั่งนี้แตงกำลังติด
เนี่ยดู
เก็บ
ถั่วฝัก เป็นการปลูกถั่วที่งามที่สุดในชีวิตนะเนี่ย อืม
เยื่อต้องไปเก็บยังไงข้างบน
อ่า อ่าดู
ไปเก็บดิไปเก็บดิเก็บไปเก็บไปเก็บ
ปลูกถั่วที่สุด
เอาไปเก็บเก็บไปเก็บอันนั้น
งามที่สุด
นู้นเก็บนู้น มาเอาไม่ถูก
ดูนะครับดูนะครับ
บวบงูนะ เอาพอแล้ว
อืม
ได้เจ็ดฝักก็พอค่ะ
เออฝัก
อีกสามวันสักสองฝักเข้ามาเอาเอาพอ เดี๋ยวกลับบ้านไปเก็บโหระพาไปใส่แกงก่อน
งามสุด อืม
เดินไปเก็บโหระพานะ เก็บโหระพา มาสิ เอาใส่มะเขือนี่ เขือนี่ล้มเลย